เพราะระบบอุปกรณ์และก็เครื่องมือของ Five Star นะครับที่ทำให้ไม่ว่าเราจะมีอีกกี่สาขา ก็สามารถบริหารได้อย่างสบายเลยครับ ตั้งแต่เรียนจบนะครับผมก็เริ่มทำธุรกิจ Five Star เลยครับด้วยความที่ผมมีความฝันที่ว่าอยากจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังหนุ่มครับ ก็ที่ผมมาทำธุรกิจ Five Star นะครับก็เนื่องด้วยมีรุ่นพี่ที่ผมรู้จักคนนึงเนี่ยเขาทำอยู่แล้ว และผมเห็นว่าธุรกิจที่เขาทำเนี่ยไปได้ดี ผมก็น่าจะทำได้ และสุดท้ายผมก็ทำได้จริงด้วยครับ ตอนที่ผมเปิดสาขาแรกได้ปีหนึ่งนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยขายดีมากๆ ตอนนั้นมันก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแล้ว แล้วก็อยู่ได้แล้วนะครับ แต่ด้วยความที่ผมมีความเชื่อมั่นครับว่า Five Star เนี่ยจะสามารถต่อยอดความฝันของผมขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆ ก็เลยตัดสินใจที่แบบเปิดสาขาที่ สอง ขึ้นมาครับ ผมมั่นใจในระบบของเขามากๆครับ โดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพพนักงานนะครับ คือเรารู้ว่าเขาเนี่ยมีการ train ทุกขั้นตอนมาอย่างดี และมีความละเอียดมากๆครับ ที่ผมรู้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ต้องมีการไปเรียนไป train มาเหมือนกัน ด้วยความที่เราเป็นเจ้าของนะครับ ก็ต้องรู้ทุกขั้นตอน เพื่อที่จะสามารถมาควบคุมดูแลพนักงานของเราได้ครับ แถม Five Star นะครับเขายังมาช่วยตรวจสอบคุณภาพให้เราทุกเดือน เพื่อให้เราเชื่อมั่นได้ว่าร้านของเรา พนักงานสามารถที่จะทำงานได้อย่างดีมีคุณภาพ ได้มาตรฐานที่ดีครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเราไปเริ่มต้นทำธุรกิจเองนะครับก็คงต้องไปนั่งลองผิดลองถูกกับพนักงานกว่าจะเจอที่มันลงตัวนะครับก็คงต้องใช้เวลานานเลยแหละครับ เรื่องอุปกรณ์นะครับเขาก็ของดีมาให้เราใช้เลยครับ ซึ่งถ้าเราไปเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่นะครับจะต้องไปหาซื้ออุปกรณ์มาใช้เอง ซึ่งเราอาจจะได้ของที่ไม่ได้คุณภาพก็ได้นะครับ แต่พอทำกับ Five Star เนี่ยเขาคิดมาให้เราหมดแล้วนะครับว่าอันไหนดีอันไหนเหมาะสมกับการใช้งาน และก็ใช้งานได้จริงด้วยครับในเรื่องของการสั่งของหรือว่าสต็อกของโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากๆครับแต่ว่า Five Star เขามีระบบช่วยคำนวณให้กับเราทำให้วันหนึ่งเนี่ยเราสามารถคำนวณได้ว่าสินค้าตัวไหนขายดี จะต้องสต็อกสินค้าตัวไหนในปริมาณเท่าไหร่ทำให้เราไม่มีสินค้าขาดหรือว่าค้างสต็อกครับยิ่งถ้าเกิดว่าสมมุติวันนั้นเราขายดีมากๆ ขายของหมดเกลี้ยงเลย สั่งของวันนี้วันพรุ่งนี้เขาก็มาส่งให้นอกจากทีมงานที่ช่วยเหลือเราแล้วนะครับ ตัวระบบ พี โอ เอส ของเขาก็ดีนะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถบริหารร้านได้อย่างดี มีประสิทธิภาพและก็มีความแม่นยำ ผมก็เลยตัดสินใจเปิดสาขา สอง โดยไม่กังวลเลยครับ เพราะทั้งระบบทีมงานและก็อุปกรณ์ที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะมีกี่สาขา ก็สามารถบริหารได้สบายๆเลยครับ สำหรับคนที่กำลังลังเลนะครับว่าจะเริ่มต้นทำธุรกิจกับ Five Star ดีไหมครับ คือผมอยากจะบอกว่าเขาคิดทุกอย่างมาให้เราไปอย่างดี ประสบการณ์ทำธุรกิจก็สูง ระบบของเขาก็ดีนะครับ และอย่างเงี้ยจะคิดมากทำไมครับ ลงมือทำเลยครับ